โอ้ฉันรักความสงบสุขระหว่างพักรบ
โอ้ อืม รู้จักกับรอยนักแกะสลัก
รอยสุรูปแกะสลักของนายทำให้หมู่บ้านธุรกันดารดูดีมีระดับนะ
ขอบใจ ผมอยากทำอยู่อันหนึ่งแต่กลัวชาวบ้านจะไม่ชอบเพราะมันอันใหญ่
พ่อหนุ่มจงมุ่งมั่นทำงานศิลป์และเพื่อช่วยให้เร่งมือฉันจะเสกอาคมเลือดร้อนให้นะ โอ้โอ้ อ้าวมันอาคมแช่แข็งโทษทีงั้นเอาไว้ค่อยคุยกันไว้รอละลายก่อนนะ
ขอบคุณทุกคนที่มา หวังว่าคงชอบงานของผมมันบ่งบอกถึงความว่างเปล่าของอำนาจ
โอ้
ไม่ชอบละสิผมเข้าใจแต่ผม
โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอดสวยสวย
ยอดเยี่ยม คุณชอบมันเหรอ
พอศึกบุกแล้วประจำตำแหน่งป้องกัน
ไม่ว่าอย่างไงต้องไม่ให้มันเผารูปปั้น
โอ้ยเรากำลังจะโดนสามดาวและหมายถึงมันจะทำลายทุกอย่างรวมทั้งรูปแกะสลักของนาย
งั้นเราก็ต้องสู้ให้หนัก
เราเหลือแค่ความหวังเดียวเป็นไอเดียที่บ้าระห่ำแต่สิ่งที่ฉันเรียนรู้จากผลงานของนายคือความบ้าเป็นตัวตนของเรา เฮ้ย
งั้นก็บ้ากันซะให้สุดไปเลย
อืมอืมนั่น อืม
เออ
นั่นทำอะไรนั่นน่ะ
เรายอมแพ้แล้ว
ยอมแพ้งั้นเหรอ
ทุกสิ่งที่เรามีเป็นของคุณแล้วจงยึดเอาทองคำและน้ำอมฤตไปแต่ได้โปรดอย่าเอาหุ่นแกะสลักเราไป
ได้ เว้นแต่ประโยคสุดท้ายเราจะต้องเอาให้เรียบจัดการ
เอาเลยขนไปเลยขนไป
ไปเลยไปเลย
วันนี้เราชนะอย่างสวยงาม
เย้
เอาล่ะทุกท่านเรามาหลับไปพร้อมชัยชนะ วิกเตอร์นายก็นอนเหมือนที่เคยทำ
อืม
หลับเพื่อชัยชนะ
อืม
แผนเราทำงานได้แจ่มแจ๋วงานศิลป์นี่แหละที่ถล่มไอรอนเมเดน Forever หนึ่งสองห้า
งานศิลป์ที่เต็มไปด้วยก๊อบลินเจ้าเล่ห์
มันเป็นอะไรที่สุดยอดมาก และอยากขอคืนให้พวกท่าน มันตอกย้ำถึงความโง่เขลาของเรา
เป็นท่าทางที่ดูมีเกียรติมากไม่ต้องอายหรอกเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ ไม่อยากเชื่อเลยว่าจะเกิดกับเรา
เฮ้ยงั้นก็รีบยัดไส้แล้วส่งกลับไป
เป็กก้าไม่แพ้ในการรบ
ถ้าตัวอักษรแนวตั้งคำว่าอาวุธธนูไม่แน่ใจคำว่าหอกได้ไหม
ย่า
ฮะ
ย่า
โอ้โห โอ้
พ่อฉันบอกว่าเขาจะไปทิ้งระเบิดซ้ำที่เดิม
โอ้โห ไม่ว่ากันนะแต่พ่อนายขี้ยุเป็นบ้าเลย
พีทตามไปโดนอะไรมา
พักผ่อนน่ะกำลังนั่งพักอยู่ไปเราไปหาทางออกกัน
ผู้มาเยือนหวัดดี
เล่นอะไรจับกันไหม
ไม่ได้ก็น่าเสียดายคุณนายเนี่ยน่าให้เลยนะ
ตามมา
รออยู่เนอะ
ไงโถ่เอ้ยเราต้องไปแล้ว
ฉันว่าเราเจอทางออกแล้วล่ะ ไม่มีใครเลยไปไหนกันหมดนะ
สองท่านนี้อาจจะล่วงลับไปแล้ว แต่ความทรงจำเกี่ยวกับพวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ในหัวใจของเรา
โอ้พระเจ้านั่นมันงานศพเรา
โอ้ถูกแล้วแผนเราสำเร็จ คนเถื่อนสองคนในภาพก็เหมือนคนเถื่อนทั่วๆไป
ไม่น่าเลยเนอะ
นั่นน่ะสินะ
งานศพอะไรคึกคักจังเลยนายเชื่อไหมล่ะ
เฮ้ยไม่เคารพกันเลยอ่ะพวกเราก็มีชีวิตแบบสุดขั้วเหมือนคนพวกนี้เลยอะนะ แต่ ไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร
ฉันจะลองทำไมเนี่ย
หรือเราควรไปที่ที่เราชอบ
อืม
เย้ ว้าว ฉันโอเคแต่ฉันจะเป็นอะไรได้ไงฉันตายไปนานแล้ว
เฮ้ยเหมือนกันเลย
อยากมีความสุขกับงานเหมือนเขาจัง
ข่าวคนเถื่อนอีกแล้วเหรอ
งาน Wiz Con งานแสดงมายากลและความบันเทิงคับคั่ง สี่แถวหน้าอาจโดนเสกด้วยอาคม
ยุบยุบ อายาเฮปาฮิซิฟิต ต้องมีสมาธิต้องมีสติเมื่อก้าวเข้าสนามประลองเราต้องสะกดผู้คน ปีนี้ผมแจ็คโคจะมาคว้าตำแหน่งพ่อมดระดับแนวหน้าผู้บุกเบิกผู้เป็นมือหนึ่งมันลึกกึกกึ๋ยพระยาเฮ้ย ไอ้บ้าเอ้ย เออเฮ้ย
อืม อันนั้นฉันนับไม่ได้
สนุกดีนะว่าไหมล่ะ ถือว่านายเห็นด้วยกันละกันนะ
อืม <laughs> เดือนที่แล้วผมได้ดูแคลชคุณด้วยสุดยอดไปเลยครับ
ก็ดีค่ะ
อืม
ขอบคุณนะคะที่แวะมา
ปลื้มโอ้ปลื้มสุดๆเลยโอ้
โอ้
โจคุณสวยจังเลยนะครับโอ้
พวกนั้นเนิร์ดนี่แหละที่ฉันกลัว
Wish Off การค้นหาพ่อมดมือฉมังคนต่อไป
เราจะกลับมาลุ้นกับตำแหน่งพ่อมดมือฉมังแห่งโลกคลาสกันต่อจะมีใครสามารถล้มแชมป์เมื่อปีที่แล้วได้หรือไม่พ่อมดน้ำแข็ง
ไม่ต้องทะเลาะกันได้หมดถ้าสดชื่น
ผู้ท้าชิงที่เป็นตัวเก่งเออร์เนสโต ทั้งหล่อและ juggling ลูกไฟได้อย่างเหนือชั้น
โว้
หรือว่ามาเทียสผู้ถนัดโยนลูกไฟลงห่วง
โอ้ว้าว
หรือแม้แต่ดราโก้ผู้ไม่เคยกลัวที่จะเล่นสกีเลย
ฉันไม่มีทางชนะพวกนี้ได้แน่ หืม ไม่ต้องกลัวไปหรอกดูอันนี้ดีกว่านะมา อืม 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 ย่า
โอ้สุดยอด
สุดยอด
โอ้แจ่มมากทำได้ไงอ่ะ
สุดยอดไปเลย
เจ๋งมากเลย
พระราชาคนที่จะหมั่นเช็ดหูบ้างนะ
ดูพูดเข้าสิทำไมฉันไม่คิดเป็นการต่อสู้ที่ผูกพันกันมากฉันเจอแชมป์เข้าให้แล้ว
อ๋อ
ผลการแข่งขันของวันนี้วิสคอนได้มอบมงกุฎให้กับพ่อมดแม่มดรุ่นต่อไปค่ะ
ว้าววันนี้เป็นวันดีจริงๆอายามิกซาวิโอวา โอ้คาถาแช่แข็ง ต้องหาทางที่จะไม่สับสน
นี่ที่นี่ไม่ใช่ห้องสมุดถ้าอยากอ่านก็ซื้อไปสิ
ไปเถอะไปเถอะ
ร้านในหมู่บ้านที่ล้มละลายกลายเป็นร้านขายโยเกิร์ต ติดตามชมซีซั่นสอง เราจะทำให้เร็วที่สุด หวังว่าคงอีกไม่นาน ถ้าเราเลิกทำพาดหัวข่าวคงจะเร็วกว่านี้ขอบคุณที่ติดตาม ย้ำอีกครั้งขอสัญญา